สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอครับผม หางตัดหญ้าขนาดเมตรสี่สิบ พร้อมกับหัวเกียร์จัมโบ้ ของเราจะเป็นโครงสร้างหนาห้ามิลนะครับผม สกีเราสามารถจะปรับได้สองระดับครับ สูงต่ำ เราจะใช้เป็นแบบรูนะครับ เราจะไม่ใช้เป็นแบบการขยับแบบน็อตเลื่อน เพื่อการหัวมันรูดครับ เราดามขอบดามโครง โครงสร้างเราหนาห้ามิลครับผม สนใจติดต่อได้ครับชัยมอเตอร์ พี ที พุเตย ศูนย์ แปด สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สาม หก เก้า มีตั้งแต่ขนาด แปดสิบห้า เซนไปจนถึง สอง เมตรครับผม ขอบคุณครับ